เอาใหม่ครับ กดผิดนะครับ นี่หุ่นยนต์ของผม ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อวาน เพิ่งต่อเสร็จ ต่อยากเลยเนี่ย นี่ก็กล่องหุ่นยนต์ หนังสือดูแบบ กล่องหุ่นยนต์หลัง เฮ้ย อันนี้หน้า นี้หลัง ใช่ใช่ เอ้ย ผิดผิด อันเนี้ยหน้า นี่หลัง อันนี้กล่องข้างในนะครับ พอเปิดกล่องมา ก็เตรียมประกอบนี้ชิ้นส่วนที่เหลือไม่รู้ว่าทำอะไร โอ้ครับเนี่ย อันนี้น้องผมเนี่ย ไอ อันนี้เลโก้น้องสาว โอเคครับ เฮ้ยหมีมา
สวัสดีตัวตุนตุกตุย
เฮ้ย ไอตัวนี้บ้าง ตัวนี้
เฮ้ยไอตัวตุน
เฮ้ย เฮ้ย ยายหันหน้ามาหน่อย ฮัลโหลโคบเฮ้ย เฮ้ย หุ่นยนต์เว้ย <laughs> ล้มไปแล้ว
นี่
เดี๋ยวดึงนี่ออกแบบ อ้าว ขาหลุด ไงกันแน่วะ รอแป๊บนึงนะ
น้องว่าจะเอากล้องพ่อมัน
เออ กลับมาแล้ว เนี่ยหุ่นยนต์นอนป้องน่องอยู่นะ หยิบขึ้นมา สวัสดี ฉันชื่อว่าโบ๊ทนะ โบ๊ทเป็นคนขับ อ๋อ นี่ก็ขยับแบบนี้ได้นะครับ ออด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  ขยับแบบนี้ได้ นี่ ออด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  ขยับหัวได้เนี่ย หัวมันนะ เนี่ย อ๋อ นี่ไง เท่ปะ ขยับขาได้ โอ้ สุดยอดเลย ตุ่มตุ่ม เดี๋ยวนะ ปฏิบัติการเริ่ม ไปแล้ว
โอ้เนี่ย
ปิ้ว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 ยิงเลย ปิ้วปิ้วปิ้วฉันจะยิงแก ติ้ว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  ฉันโดนยิงแล้ว โอ้ ขาหลุดอีก โอเค ซื้อได้ทุกที่นะครับ เผื่อถ้าเกิดหมดแล้วก็ไป ซื้อที่ร้าน สรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือที่ใกล้บ้านคุณอาจ